ไปดูบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งวันที่ 4 วันนี้นะพรุ่งนี้รับสมัครอีก1วันใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ยังมีคนเพิ่งเดินทางไปรับสมัครอยู่นะคะอย่างที่ จังหวัดอุบลราชธานีนี่นะคะก็มีผู้สมัครพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนำโดยนายสิทธิชัยโคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พาผู้สมัครที่ลงแข่งขันใน 5 เขตจากทั้งหมด 11 เขตเข้าไปสักการะท้าวคำผงผู้สร้างเมืองอุบลราชธานีนะคะแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดด้วยก่อนที่เดินทางไปยื่นเอกสารรับสมัครที่สำนักงานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจนะคะจนถึงขณะนี้มีผู้สมัครแล้วจาก 10 พรรคการเมืองจำนวน 56 คนในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่อุบลเนี่ยนะคะ
ครับก็ดูเดือด ส่วนที่สกลนครนะครับบ้านแม่ผม
ค่ะ
<laughs> นะพรรคประชาธิปัตย์เขาก็หมายมั่นปั้นมือที่สกลนครคราวนี้นะครับนายสุทัศน์เงินหมื่นกรรมการที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นแกนนำในภาคอีสานเนี่ยก็นำผู้สมัครของพรรคนะคือคุณสุทัศน์ไม่ได้ลงที่นี่หรอกแต่ว่าก็นำผู้สมัครทั้ง7เขตในสกลนครมาก็มีขุนพลคนสำคัญคนใหม่ครับก็คือนายจุมพจน์บุญใหญ่นะจุมพจน์บุญใหญ่คนนี้เนี่ยก็เคยอยู่กับพรรคพลังประชาชนมาก่อน นะแล้วก็อยู่กับเพื่อไทยพอเสร็จแล้วก็วาดหวังว่าจะไปอยู่กับภูมิใจไทยพอไปไปมามาไม่รู้ตัวเลขมันไม่ลงตัวได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็แหกโค้งมาอยู่กับประชาธิปัตย์ก็ทำให้ประชาธิปัตย์ก็มีหวังในภาคอีสานบอกว่าอ้าวคุณจุมพจน์เคยเป็นสสเก่ามาก่อนนะฮะคุณสุทัศน์ก็มั่นใจว่าประชาธิปัตย์จะได้สสอีสานมากขึ้นส่วนที่สกลนครเนี่ยหวังว่าจะเอายกเขตเลยนะแต่ก็คงจะไม่ง่ายนะเพราะความจริงสกลนครเนี่ยต้องบอกว่า แดงมากเหมือนกัน
เนาะโซนอีสานเนี่ยดุเดือดนะคะ
เป็นพื้นที่ที่แดงมาก นะครับนะวันนี้ก็เลยมากันหลายคนที่เขาจะมาสมัครรับเลือกตั้งเพราะปกติเขาจะมากันวันแรกครับพี่ไก่เพราะว่าจะได้ชิงจับเบอร์แต่งานนี้
ค่ะ
มันเป็นแบบว่ากลับไปแบบปี 4849 นะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็จับได้เบอร์เดียวกันสสลงเขตไหนก็ได้เบอร์เดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบมาวันหลังๆจะได้แย่งพื้นที่ข่าววันหลังๆด้วย
อ๋อหรือว่าบางคนเขาก็ดูดวงว่าไปวันไหนเนี่ย น่าจะดีที่สุดเผื่อจะได้เป็นสสกับเขาบ้างอะนะคะ
ครับ คนคุ้นเคยบนเวทีของเราก็มีไปเหมือนกันนะพี่น้องนะครับนะอาจจะเห็นนั่นหายหน้าหายตาไปก็จะได้รู้ว่าไปไหนนะครับ นายแพทย์ทศพลนะเปี่ยมสมบูรณ์นะครับจากพรรคเพื่อฟ้าดินนะจำได้ไหมคุณหมอทศพลนะก็เดินทางไปสมัครรับเลือกตั้งสสเขตปราจีนบุรีแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนอุดมการณ์ไปจากเราครับพี่น้องไปสมัครในนามของพรรคเพื่อฟ้าดินแต่ไปลงเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เลือกผมนะเลือกผมนะแต่ไปรณรงค์ในการโหวตโนครับพี่น้อง คุณหมอทศพลก็ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดปราจีนบุรีไปลงสสแต่จะบอกว่าไม่ต้องเลือกใครนะเพราะนักการเมืองมันก็มีแต่เลวเลวมากกว่าเลวน้อยกว่ามันก็เลวเหมือนกัน
ค่ะส่วนทางด้านจังหวัดตรังนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือคุณไมตรีอินทุสุดเนี่ยก็มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะเพื่อขอความร่วมมือในการบริหารจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความยุติสุดบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะแล้วก็กำชับให้ข้าราชการทุกฝ่ายเนี่ยวางตัวเป็นกลางด้วยส่วนบรรยากาศหาเสียงในอีกหลายจังหวัดอย่างที่จังหวัดปัตตานีนะคะนายอันวาสาแล้วก็อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์2สมัยนะคะคนนี้เป็นผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์เขต1ปัตตานีก็ลงพื้นที่หาเสียงแบบไปเคาะประตูบ้านนะคะเขาก็บอกว่าวิธีนี้แหละเข้าถึงประชาชนดีที่สุดมั่นใจว่าจะได้รับโอกาสเลือกตั้งกลับเข้ามาอีกนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาการกรีดทำลายป้ายหาเสียงแล้วนะคะก็ยังมี ปัญหาการขโมยป้ายหาเสียงด้วยนะคะอย่างที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยบางจุดติดตั้งได้วันเดียวเองถูกขโมยหายเกลี้ยงเลยนะแล้วก็พอตรวจสอบเนี่ยก็ยังไม่มีตัวแทนจากพรรคการเมืองมาแจ้งความร้องทุกข์ในเรื่องนี้เลยนะคะ
ครับเห็นเรื่องป้ายเรื่องอะไรแล้วก็นึกถึงเรื่องวันก่อนเหมือนกันที่มีหีบบัตร
ไปโยนทิ้งไว้ใช่ไหม
ไปโผล่ใช่ไหม มันชัดเจนมากๆเนี่ยแต่กกต.ก็ไม่ได้เห็นทำอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ